ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับ ตลาดน้ำสี่ภาคนะครับนี่ครับนี่ครับผู้ดูแลร้านนะครับนี่ครับ ก็ อัธยาศัยไมตรีดีนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าคนละราคาก็ไม่ใช่เนาะ
ค่ะ
ต่างชาติก็ราคาเดียวกันใช่ไหมครับ
ราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อคือจ่ายแค่100 เดียวก็นั่งได้เลย
ใช่ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็นั่งได้ไม่นานหรอกเพราะว่า <laughs> เขามีธุระจะไป
ใช่ค่ะใช่
<laughs> ครับก็ถือว่าโอเคนะไม่จำกัดเวลาด้วยเนาะ
ค่ะ
มาตรฐานดีครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็ต่างชาติก็เรียบร้อยแล้วนะสองท่านก็ไปแล้วน่าจะมาจากญี่ปุ่นแล้วมั้งดูแล้ว
ฮัมซามิดา
มาจากญี่ปุ่นแล้วดูแล้วสบายสบายอันนี้ตัวเล็กก็นั่งอยู่ตรงนี้ นี่ครับ เปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะ
อ๋อเปิดทุกวันนะขออนุญาตสัมภาษณ์ด้วยนะครับ เปิดทุกวันเลย
ใช่
อันนี้เป็นปลาไทยหรือว่าปลาต่างชาติครับเนี่ย
ปลาไทยแล้ว
อ๋อปลาไทยนะอ๋อ ครับเมื่อกี้เท้าที่เขาเอาลงก็ไม่ได้มีอะไรมาล่อเขานะเขาก็ไปช่วยนะเขาไปช่วยนวดให้
ทำหน้าที่ของเขาใช่
เนาะพี่เนาะเก่ง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นอีก เขาเรียกว่าธุรกิจหนึ่งนะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากนะ ไม่โอ้โหคิด บางทีการทำธุรกิจนี่ก็ต้องแตกต่างเนาะผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับอาจจะมีมานานแต่ผมเพิ่งเคยเห็นจ่าๆเนี่ยนะ ก็นั่งสบายๆจ่าย100 เดียวก็นั่งไปแต่เขาก็นั่งตามสมควรแหละเขาไม่อยู่นานหรอกเนาะพี่เนาะก็ยังว่างอยู่นะครับ
ใช่ ใช่
เปิดทุกวันวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
ทุกวันเลย
ทุกวันเลยก็ทั้งไทยและต่างชาติราคาเดียวกันนะครับจ่ายแค่100 บาทก็นั่งได้เลยนะครับนี่เจ้าของร้านใจดีมาก นะครับนี่อันนี้เขาพอแล้วพี่ก็พอแล้วฝั่งนู้นนะต่างชาติพอแล้ว นะครับก็สัมภาษณ์ไปด้วยแล้วก็ผมมาดูด้วยอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรนะท่านผู้ชมนะมาดูกันนะครับ นี่ครับเขาทำงานและน้ำถือว่าสะอาดพอสมควรนะมีออกซิเจนด้วยนะครับ ก็ถือว่านี่นะครับช่วยกันทำมาหากินนะครับ <laughs> น้องปลาก็ต้องช่วยกันทำมาหากินครับนี่ครับผมไม่รู้ว่าให้อาหารกันยังไงนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นลูกค้าต่างชาตินะครับนี่เป็นลูกค้าต่างชาตินะเห็นแต่เท้านะครับกำลังติดใจ เด็กๆกำลังชอบนะครับนี่ครับนี่เด็กๆกำลังชอบนะ ก็ อ๋อน่าจะเป็นต่างชาติของเอเชียเนาะ ก็ อันนี้ยังไม่ได้ทำงานเลยนอนอย่างเดียวเลยตู้นี้ อันนี้ก็หันหลังใส่กันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
หันหลังใส่กันก็มาแบบนี้
ค่ะมากันกลุ่มสักสี่คนแปดคนก็นั่งรวมกันตรงนี้ได้เลย
อ๋อมาเป็นกลุ่มก็นั่งรวมกันสบายๆเลย เดี๋ยวมีโอกาสผมต้องหาโอกาสมาแล้วมาลองต้องว่างๆสักหนึ่งวันแล้วมาลองนะท่านผู้ชมนะ เอาว่าจะลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ถ้าติดใจก็ต้องมาเรื่อยๆนะ ช่วยผ่อนคลายอยู่แล้วนะครับ นี่ปลาตัวเล็กๆแข็งแรงมากดูทะมัดทะแมงมากนะเนี่ยนะครับ นี่ครับ เครื่องก็ใกล้เต็มแล้ว เจ้าของร้านก็อาจจะใจไมตรีดีมากบริการดีมากนะครับนี่ครับ ครับเก่งมากครับ วันนี้ก็อากาศดีเนาะวันแม่ด้วยนะครับพี่เนาะคนเยอะอยู่นะเนี่ยวันเนี้ย ก็ถือว่ามาคนพอสมควรแหละนะครับวันแม่ด้วย ผมอาจจะมืออาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะดู อันนี้ก็ ยังไม่ได้ให้อาหารเขามั้งเนาะไม่รู้จะให้
ไม่ค่ะเราจะให้อาหารตอนจะปิดร้านเท่านั้น
อ๋อจะให้อาหารก็ต่อเมื่อตอนจะปิดร้านเท่านั้นนะครับนี่ก็จะมีเทคนิคของแต่ละที่นะครับถ้าพัทยาเนี่ยผมว่ามีไม่กี่ที่แล้วเนี่ย ในพัทยาเนี่ยอันนี้ แต่ว่าที่นี่ก็เป็น ลักษณะที่ว่า สบายๆนะเป็นลักษณะโล่งเปิดเลย แล้วก็ถือโอกาสมาเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคด้วยแล้วก็มาที่นี่ด้วยนะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับติดตรงนี้เลยทาง ถ้าเป็นตลาดน้ำสี่ภาคมีที่เดียวแหละเนี่ยมาก็รู้เลยเนี่ยตรงนี้แหละ ฝั่งนู้นก็เรือกำลังจะโน่นไปเที่ยวกันอีกแล้ว เห็นไหมครับก็ดูบรรยากาศไปด้วยครับมีหลากหลายธุรกิจนะครับเศรษฐกิจก็เอาว่าคึกคักอยู่พอสมควรตามสภาพแหละเนาะพี่เนาะ ถึงว่าในประเทศอาจจะเงียบๆหน่อยแต่ว่าเราก็ได้กำลังซื้อจากต่างชาติเห็นไหมครับมาแล้ว นี่ครับพี่เขาให้ทิปด้วยนะครับโอเคนะครับ โอเคครับก็ถือว่าโอเคแหละครับสบายๆกันนะพักผ่อนนะครับขอบคุณครับ <laughs> ก็ถือว่าโอเคครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับน่าติดตามน่ารับชมนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ ขอบคุณมากนะพี่สวัสดีครับพี่เฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากนะครับผมก็ได้ มาเปิดมุมมองให้เราหลากหลายอีกหนึ่งอาชีพครับเดี๋ยวก่อนจะปิดร้านเขาถึงจะให้อาหารนะครับ ก็นอนเล่นได้ตรงนี้นะครับจ่ายแค่100 บาทก็นั่งได้สบายๆก็ตามสมควรนะครับส่วนใหญ่ก็เขามีธุระกันนะไม่ได้นั่งนานมากเท่าไหร่ นี่ครับไปแล้วครับก็สบายๆนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับของนะครับตลาดน้ำสี่ภาคเลยนะครับ ของนี่แหละครับพัทยานะครับท่านผู้ชมนะต่างชาติชอบมานะครับชอบมาเดินเที่ยวอาหารหลากหลายนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาหมึกนะครับปลาหมึกนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับ วันนี้วันแม่แห่งชาตินะครับ อ๋ออันนี้เป็นสับปะรดภูแลนะครับนี่สับปะรดภูแลดังไกลมาถึงนี่นะโอเคท่านผู้ชม แค่นี้นะครับแค่นี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับสวัสดีครับร่ำรวยนะครับเครื่องผมเต็มแล้วครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับนี่ครับตลาดน้ำสี่ภาคโอเคนะครับสวัสดีร่ำรวยครับผม